เตรงอะทำตาหวานใส่แม่ยกพ่อยกหน่อย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋มกุสุมา
ปิ้ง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 
ลำเพลิน Official มาเจอช็อตเด็ดพี่น้องพระเอก <laughs> พระเอกสาวน้อยมา
แต่ แต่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 
แต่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 
แต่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  พี่น้องเอ้ยวันนี้มาฟังนิทานเรื่องพวกหากได้กินหนังผู้สร้างในเมืองดู
เออ
บทประพันธ์จากอาจารย์ติ๋มกุสุมา
โอ้
เอาแล้วไว้บาทนี้
ฟอนและพ่อนอนหวานเนี่ยพี่น้องเมืองในพระเอก
เอาพอแล้วเพื่อนหวานๆดู
น้อย พระเอกเอกลักษณ์เพชรเบิงกุย
เออ
เอกลักษณ์
อาจารย์เมกกี้อนุตีนพัฒน์มา
เตรงเตรง
ดนตรีลำเพลิน
ลำเพื่อนลำเพื่อนเลย
เขาจะเอาดนตรีล่ำเพิ่นมึงจะมาเต็งเต็ง
เอาลำเพื่อนเอาลำเพื่อนเอาลำเพื่อน
อาเมกกี้มามาเมกกี้
ตัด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 
แต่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 
แต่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  แต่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 
แต่แต่แต่ อาโยกโยกเอว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่
เอาเล่นแอลเล่นแอลเล่นแอล
พระเอกเขาขวาเนี้ยมาไรมันสิเพี้ยน
เดียวกันเลยกับปุ๊กลุกเนี่ย ปุ๊กลุก
เอานางเอกบ่เอานางเอกบ่หัวจะได้คิวข้างเดียว
ลุก
ฮะ
สาธิตไปเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชาย
ได้เมิดค่ะ
โอ้โห
ลอยหมดครับ
เออได้หมดถ้าสดชื่น
ไม่อยากกว่าบ้าง
ปุ๊กปุ๊กเอาผมฝากให้เราเนี่ยเอา
โอ้ป้า
ตัวนั้น
เดี๋ยวต้องไปรับ
เสียนนท์เสียนนท์
อันนี้แม่ติ๋มด้วยอ่ะ
แม่อยู่ที่
ครับ
ต้องไปรับตังค์กับคุณแม่อยู่ที่หลังฮ้านนะหลัง
อันนี้ของแม่ติ๋มเด้อแม่ติ๋ม 40 บาท
เออแม่ตีมโอ้
มันแล้วเนี่ย
เนี่ยไปกับฟ้อนนี่มันหัน
<laughs>
เตงเตงโอ้สามคนเต็มหน้าเลย
แต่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 
เอาไม่รู้นะ มาพี่มาพี่ ฟ้อนฟ้อนบ่
ให้ดัง
เนี่ย
ใบแดงใบแดง
เอาอีกเอาอีก
แต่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 
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ หาไม่ได้เปลี่ยนหน้าไม่ได้
ขาดีดอนดีดอนเนี่ยขาดีดอนดีดอนเนี่ย
เอาเอ็ดดนตรีดนตรี
อ่ะ
หมดแล้ว
ดนตรีไม่ได้ดนตรีเชียดแล้ว
อันนี้มันเป็นดาบคนบ่นี่ มันดาบคนบ่
ฮะ
ดาบคนบ่
มอแมนมอแมน อันนี้เขาเสริมสะโพก เตรงเตรงเตรง
เตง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 
อะทำตาหวานหน่อยตาหวาน
ปิ้ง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 
เปลี่ยนก่อนเออนี่นะ ไอโฟน
โอ้ยเนาะ เอาเปเพื่อสิเปกับเปแม่
จอมืดบ่มืดแท้ละบัดเนี่ย
กราบขอบพระคุณมิตรแฟนเพลงทุกท่านนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจ ที่มอบให้กับพระเอกเอกเอกลักษณ์เพชรกึ่งกุย มามานี่
บักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม
50% 50% เอาวง
มืดบ่ครับจอมืดบ่
ค่าดนตรีเด้ ค่าดนตรีเด้
มืดโอเคครับมันขึ้นว่าแบตเตอรี่ต่ำไหม
ยังกับแม่
สายชาร์จใจไหลเด้อสันมีบ่
เอาใส่ปุ๋ยปุ๋ยน้ำ
ชาร์จอยู่นี่ครับ โอ้ไปวันในปันพี่น้องไป
ส่งได้แม่ปุ้ย
ที่บริษัทเชียงปันชาร์จแบตแต่คุณว่าได้ไหม
เล่าอันเล่าเอา
เออเพราะเรื่องนี้อยู่ท่านเอาสายมาท่านมีบ่เดี๋ยวเป็นไทยซีเด้อ
สายเล็กไม่มี
จังไหนไปสอบ
จะกลับแล้วสายเล็ก
มึงจะได้สอบพ่อปุ๊ก
เฮ้ยมาแต่สอบเศร้าคุณแม่แม่ มาแต่รถบ้านจอดคุณอ่ะ
มีหมู
จังไหนจะไปหาสอบพ่อคักแม่
เดี๋ยวนี้เป็นทางอินพุทเอา
ขึ้นเวทีน้ำบ่นี่ จูงขึ้นเวทีน้ำ
ขึ้นเวทีด้วยไหม
เนี่ย
ขึ้นครับ
โอ้ยแม็กกี้มีคู่แข่งหรอบ่
โอ้ขยันแพ้อยู่นี่
เออเออร้องเพลง
เตงเตงเตง
เต็ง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 
เต็งตะละเลงเต็งเต็ง
ปล่อยน้ำมัวแล้ว
แซ่บบ่อาจารย์
ตินค่ะ
แซ่บไหมคะ
ร้องเพลง
ตอนนี้ต้องไปยังไงเอา
โอ้ยสอนเนี่ย
น้ำตาลาไฟ
ตาแล้วแล้วตา
อะไรหน่อย ลาแล้วแก้วตา
อันนี้ก็แผนกหน่วยพลังงานหรือว่าคอนกรอยของเราเลยกินข้าวไปละพ่อ
ล่าเลยแม่
อ๋อตำบักหุ่งเจ๊ก่อนตำบักหุ่งพี่น้องเจ๊ก่อน
ตำบักแตงกินจ้า
ตำบักแตงค่ะ
อยากลองดูเขาบ่ให้ลอง
เอาขึ้นคู่กันจูงจูงไปน้ำกันกับปุ๊กลุกมา
เอาดนตรีลำเพิ่นให้ยักบานเนี่ยดนตรี
ฮะ
ดนตรีลำเพิ่นดนตรีลำเพิ่นให้ยักบานเนี่ย
โอ้ยโดนตังดนตรีก็ไม่ได้เงินนะ
เอาเลยเอา
แต่
เอาลูกขึ้นแน่ทอลูกขึ้นแน่
ดนตรีสาวน้อยดนตรีสาวน้อย แต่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 
แต่
ลูกขึ้นแน่แม่ล่ะลูกขึ้นแน่แม่ล่ะ ลุกขึ้นลุกขึ้น
พะนะ
บ่ทันได้คุ้มใบร้อยได้140พุ่นว่างั้น
ลุกขึ้นลุกขึ้น
นั่งอยู่นี่ได้แม่500แล้วแม่
เออ
แม่500นั่งอยู่นี่เออนั่นโอ้
แท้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  เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
หมุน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 
หมุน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  โอ้
ฟาดหลังเสา
ตอนเย็นเราช้อน
เออ
ผู้ใดโอ้ตาหวานตาหวาน
ตาหวานพร้อมตาหวานพร้อม
เขาไม่เขาใหญ่อุ้ม
ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะสมชื่อว่าคนเนาะ สมชื่อว่าผีบ้า
โอ้ยเนี่ย แต่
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 ว่าข่อยสะออนตาดากแล้วนี่บอกว่าสะออนแล้วข่อยสะออนเซฟแล้วแหม
เป็น อัน
ได้เซฟแล้วให้
อันปุ๊กลุกกับอัน กับเล่านี่เป็นพี่น้องกันบ่จ้ะ
ถามน้องเมืองว่าเป็นหยังกันครับข่อยถาม
กันว่ากับผู้ลูก
พี่น้องกันบ่
เป็นอะไร
เป็นฮะ เป็นแฟนป้า เนาะเป็นหยังคือนอนคะ โอ้ยจุจับแฟนขึ้นแล้วบัดนี้
เป็นหยังเกาะ
พูดใหม่พูดใหม่ เราเฮ็ดตาบาน
เราเป็นอะไรกันนะ
เป็นแฟนครับผม
โอ้ย
ผู้ใดเปิดเชียร์
จูงออกไปเด้อนี่จูงออกไปกันค่ะ
เออ โอ้ยปลอบใจกันพร้อมไหม
จูงนักก้นไปคือสิคือกันคักแท้
พัดเป็นเสียงก็คือกุ้งสุธิราชเลย
เออเออเออ
ปั๊บนี่ติดกุ้งที่ราช
นั่นแล้ว
มันออกมาใน
ขอเป็นพระเอก
ในหัวใจเออไม่กี้ได้ไม่กี้ได้
ฟังเสียงว่าเป็นกุ้งสุธิราชเลย
แฟนคลับ เราเป็นแฟนคลับกัน แตว แตว
ตาบานเนี่ยตาบานเนี่ยตาบานเนี่ย
วันมากินหมดเรียน
เลิศ
เดี๋ยวถ่ายญี่ปุ่น
ก็ให้เขาเอาปีโคตร
แต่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 
แล้วมากับไผปุ๊กลุก
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวเลยบ่มาคนเดียวโอ้เสียง
สั่งเนี่ยก็ซื้อ
ร้องเพลงเป็นบ่เราร้องลิเกให้ฟังเนี่ยเนี่ย ร้องลิเกให้แม่ฟังดู
ให้เจ้าแน่ไข่มุกก้อน
ร้องลิเกเป็นบ่เสียงหวานปานนี้ป้าเสียงหวานบานปุ๊กลุกกะโลด
ก้อนที่ถังแม่ถังถังแม่ก้อนแม่
เสียงหวานซ้ำพ่อแม่ได้เป็นแฟนกันกับปุ๊กลุกแล้ว
ผมเริ่มเป็นแฟนครับปุ๊กลุกครับ
โอ้ยเป็นแฟนกินเป็นแฟนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ย
แสดงว่า
พี่น้อง
นี่เป็นแฟนผมครับ
นั่นนะโอ้
แฟนคลับ
เป็นแฟนครับ
ไปเด้อที่จะไปเป็นไผเด้อ
เพื่อนตัวจริงปุ๊กลุกมากเลย
แต่ง แต่งแต่ง
เพลงพูดแล้วโอ้ยเกี่ยวนางเอกป้อนเกี่ยวนางเอก
ส่งขาสั่นแล้วก็มัดขึ้นในล่างแล้วก็ผ้าแก้มแดงๆจูงกันออกไปแบบยักไผเป็นไผละบาด
คนมึงหนูใช่เจ้าอีกไปยังหรอ
เออเออเออ
ได้ไงไปยัง ไป
ฮะ ไม่เอาเอาเลยเก็บไว้เลย
เขาจะแบ่งให้
โอ้ยสิแบ่งเงินให้กัน พี่น้องสิแบ่งเงินให้กัน
ซื้อบัตรเข้างานไง เอาซื้อบัตร ทำไมไม่ซื้อ
เขาก็เป็นแฟน
เขาฟรีเลย
โอ้ย เรายังมีน้ำใจสิแบ่งเงินให้ปุ๊กลุกพี่น้อง เออ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคลิปพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้เบาๆสมองเด้อพี่น้องเด้อ ตลกโปกฮานะคะ
นี่แอปไลน์เหรอครับ
อะไรนะคะ
นี่แอปไลน์ผมเหรอครับ
อะไรนะ
แอปผมเหรอครับ
นี่ยังก่อน
อะไรนะ
อะไรนะ
เออเนี่ยแอปดู
อ๋อ ใช่ ใช่ ช่องแม่ติ๋ม ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ฝากด้วยอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เอาพูดตาม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ให้ช่องติ๋มกุสุมา
นะฮะ ช่องกุสุมา
ลำเพลิน Official
แล้วเราอีกแล้ว
เออ อ่ะ ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อหยังก่อน ชื่อหยัง